ครับผม มื้อนี้ก็สิมาคัดมวยน่าเล่นประจำสัปดาห์ให้นะครับ ประจำวันเสาร์ที่ 19 แล้วก็อาทิตย์ที่ 20 เมษายน 2568 นะครับ มวยเฮาบ่จำเป็นต้องเล่นทุกคู่นะครับ เฮาเล่นเฉพาะคู่ที่เฮามักล่ะครับ แล้วก็คู่ที่เฮาอ่านว่าน่าสนใจ เบิ่งแล้วโอกาสพลาดน้อยครับ เฮาเลือกมาเน้นๆ ตามที่เฮามักครับ นี่ เลือกมาให้ตามนี้ครับ ไปเริ่มต้นจากครับ รายการแรกครับ ของศึกเจ้ามวยไทยครับ ประจำเสาร์ที่ 19 นะครับ เมษายน 2568 นะครับ ผมเลือกมาคู่นี้ครับ คู่แรก วาซอฟ วาซอฟอินมาเลเซียครับ มวยจากมาเลเซียครับ มวยตัวนี้ หมัดศอกดีครับ อาวุธคม รุนแรงทุกลูกครับ เป็นมวยน่าเล่นตัวที่หนึ่งของศึกเจ้ามวยไทยนะครับ ตัวที่สองครับ ที่เลือกมา มารับ ต.แย้มสวนครับ เข้าในเหนียวแน่นครับ มุมแม่เนี่ย ลูกลัดล็อกคอเนี่ยบ่ต้องห่วงครับ เหนียวแน่นกระดูกดี เข้าในเฉียบแหลมครับ ฟอร์มล่าสุดก็ชนะแชมป์อ้อมน้อยตัวล่าสุด เมืองชัย จิตรเน่งมาครับ มองว่าน่าสิเอาชนะไปได้ น่าสิเบียดเอาชนะไปได้คล้ายๆครับ แล้วก็มาเบิ่งคู่ต่อมาครับ ที่เลือกมาครับ อยู่ในศึกเจ้ามวยไทยคือเก่าครับ ก็เป็นคู่เอก วูข้อง พับดก 24 กับบุตรเทเลที่เก่าๆครับ คู่นี้ชอบไปที่วูข้องครับ เพราะว่ามองว่าที่เก่าๆช่วงหลังปล่อยมาแต่ละตัวเนี่ยบ่ผ่าน บ่ฟอร์มบ่ผ่าน บ่เข้าตาปานใดนะครับ ซันโวผมมองว่าดีกว่าวุฒิเดช วูข้องก็เอาชนะมาได้แล้วครับ แล้วก็ข้ามมาครับ ที่รายการเกียรติเพชรซุปเปอร์ไฟท์ครับ วันเสาร์ที่ 19 ครับ นี่ก็เลือกมาที่คู่ที่สามครับ ยอดศิลปะ รถสวยจ่าเจต กับคูโบต้า ผู้พอหอมกลิ่นนะครับ คู่นี้ผมชอบไปที่เลือกมาที่คูโบต้านะครับ มองว่าอาวุธหนักแรงแล้วก็ผ่านเบอร์ดีๆมา เวทยังใหญ่มากกว่ายอดศิลปะครับ ยอดศิลปะกะมวยทรงฝีมือคล้ายๆกัน แต่มองว่าคูโบต้าอาวุธรุนแรงกว่า ผ่านเบอร์ยังใหญ่มาหลายกว่าครับ แล้วก็คู่ต่อมาครับ เลือกมาที่คู่เอกครับ พลอยขาว JP อุรชา กับเพชรแสนชัย จิตรเมืองนนท์นะครับ คู่นี้ผมก็สนใจไว้ที่เพชรแสนชัย จิตรเมืองนนท์นะครับ มองว่าจังหวะฝีมือดีกว่า พลอยขาวเนี่ยก็เป็นมวยเข้าในเหนียวแน่น แต่ว่าฟอร์มหลังเนี่ย เบิ่งบ่ได้ครับฟอร์มหลังเลย สภาพร่างกายบ่ดีเสียเหลือเกิน คิดว่าเพชรแสนชัยน่าสิ เบียดเอาชนะไปได้นะครับ ใส่ฝีมือที่เหนือกว่า ก็ รายการต่อมานะครับ เดี๋ยวมาที่ ช่องเจ็ดสีครับมวยไทยเจ็ดสีครับอาทิตย์ที่20 เมษายนนะครับ เลือกมากอะ เขาทีมเราปูเสือเลยครับเลือกมา น่าสนใจก็คือ คู่ที่2ครับอนันตชัยลานนาวอเตอร์ไซครับเจอกับลาสุศักดิ์เกียรติหมู่ห้า อนันตชัยนี่สูงยาวเขาดีฟอร์มหลังเลย ไปไว้เขาตาเสียเหลือเกินครับ ส่วนราชศักดิ์เนี่ยก็เป็นมวยฝีมือแต่ว่ากระดูกมวยถือว่ายังห่างครับ คู่นี้เลือกมาที่อนันตชัยครับ และคู่ที่เลือกมาอีกคู่หนึ่งก็คือ เพชรสยามจอพัทยาครับเจอกับสองพยัคฆ์ มองว่าเพชรสยาม บ่น่าแพ้มวยทรงนี้ครับสองพยัคฆ์ในเพิ่งขึ้นมาความสดก็จริงแต่ว่า มองว่า ทรงมวย ยังบ่ เข้าตาปานใด เพชรสยามนี่รุ่นพี่ จัดจ้านกว่าครับ เจอกับมวยฝีมือต่อฝีมือบ่ไฟแพ้ทรงนี้ครับเพชรสยามครับ แล้วก็เลือกไม่ที่คู่เอกครับ คัมแบ็กครับคัมแบ็กกับเพชรกิติคู่นี้ชอบไปที่คัมแบ็กครับ แข้งซ้ายรุนแรงร่างกายดีหนาบึก ในมี ข้ามีขวางมีตีอาวุธรุนแรงกว่าเพชรกิติครับเพชรกิติสูงยาวเขาดีแต่ว่ามองว่า สิแพ้ความ จัดจ้านของอาวุธสปีดอาวุธครับ ชอบไปที่คัมแบ็กครับ ก็ตัดมารายการสุดท้ายครับ การสุดท้ายเป็น ศึกทอดน้ำไทยเกียรติเพชรครับ วันนี้ผมเลือกมา ที่คู่ ที่3ครับ เงาพยัคฆ์แอฟสันบาตองกับมาวินสวนกีฬาห้วยตุ้ม เอาพยัคฆ์นี่ประเภทอาวุธหนักแรงครับ ส่วนมาวินก็ มวยเขาบูดูดันตลอดหายก วันนี้มักไปที่มาวินนะครับ ความทนทานความทนหดดีกว่า เอาพยัคฆ์แหน่ เฮ็ดเขาอะไรก็ดีไปครับแต่ว่าเวลาโดนแหน่ โดนมาได้ครับไปต่อยวัดมากอะเฮ็ดเขาได้ก็เป็นพระเอกแต่ว่าโดนเขาบางก็นอนครับ ร่างกายบ่ดีปานใด ชอบไปที่มาวินครับ แล้วก็ ตัดมาที่คุยครับ โฟกัสสิทธหารเอกกับน้องบิวจินเมืองนนท์ครับ ประเภทเจียงจุกข่ายกันครับคู่นี้ครับ หลักพี่เสียดายน้องครับแต่ว่า ยังชอบที่ความจัดจ้าน ของโฟกัสครับเคยชนะมา ฝีมือไอคิวดีกว่าไวกว่าเก๊กหนึ่ง แบบนี้น่าจะย้ำแค้นไปอีกปิดท้ายก่อน ไปทหารครับนี่แหละครับ อาทิตย์หนึ่งมวยมีหลายคู่ห้องบ่จำเป็นต้องไปเล่นสุคูนะครับนะ เอาก็เลือกเอาแต่คู่ที่เฮามักมาครับผม ขอให้โชคดีครับอาทิตย์หน้าพบกันใหม่ครับ